ไปติดตามช่วงแข้งเด่นภูธรกันครับ รายการตะลุยแข้งดีสองเรามีโอกาสไปสัญจรที่ท่าหลวงจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วมีการแข่งขันฟุตบอลหลายๆรุ่นด้วยนะครับรวมไปถึงรุ่นประชาชนนะครับเสื้อสีแดงคือท่าหลวง เอฟ ซี ครับคุณผู้ชมก็น่าสนใจนะครับเราก็เมียงมองหานักเตะที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ไปเจอหนุ่มน้อยคนนี้ครับชื่อเอกธนาเหมหงษ์อายุก็แค่ยี่สิบสามปีนะครับก็เรียกว่ายังดาวรุ่งและเส้นทางฟุตบอลก็ถือว่ายังไกลนะครับวันนั้นครับน้องนุชครับหรือว่าสิรินุชผลจันทร์ก็ได้สัมภาษณ์นะครับคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าตอนนี้เล่นกับทางด้านท่าหลวง เอฟ ซี นะครับเป้าหมายรายการที่กำลังจะแข่งขันก็คือฟุตบอลลีกจันทบุรีปี สองพันสิบสาม จะทำผลงานให้ดีเพื่อที่จะไปเตะตาต้องใจบรรดาโค้ชคนอื่นบ้างนะครับเผื่อจะได้เล่นฟุตบอลดิวิชั่นสองหรือฟุตบอลรายการอื่นๆแบบต่อเนื่องต่อยอดกันไปนะครับก็ติดตามดูนะครับสำหรับผลงานของเอกธนาเหมหงษ์ในการแข่งขันฟุตบอลลีกจันทบุรีปี สองพันสิบสาม ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเราก็ขออวยพรให้เขาโชคดีครับ
เรา บอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองพ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย สปิริตเกิดก่อที่ใจ มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่